กับปุณณ์ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมามาร์กหน้าด้วยนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์มาเยอะมากเลยนะคะ โยเกิร์ตนะคะ ไม่ได้เอามากินนะคะ แต่อยากกินอ่ะมันเปรี้ยวด้วยนะ ก็คือรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็กากกาแฟ นี่ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ กินไม่ได้นะคะ เพราะเขาใส่ทำให้ผิวขาวนะคะ นี่แล้วก็เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่หมดเลยนะคะ แม่ก็ทำอยู่ในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคนผสมก่อน ให้มันเหลืองๆอร่อยๆ <laughs> มันไม่อร่อยหรอก เรามาเริ่มทำ <laughs> สนุกอะมันน่าสนุกนะคะ ไม่ชอบกากกาแฟ <laughs> สนุก มันดูเหมือนกับเกล็ดงูเลยนะคะทุกคน นี่แก้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ว้าวดำมาก ยังดำแต่เปิดออกมา ก็คือแบบใสสว่างกระจ่างใส ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่ก็จะเหมือนมาร์กหน้านะคะ ก็คือเห็นเขาทำในนี้ก็เลยลองทำตามแบบนี้ดู <laughs> ทาจมูก <laughs> ทาจมูกแล้วมันดูเก็บกลิ่นเหม็นๆอะ มันดูกลิ่นเหม็นๆนะกลิ่นฉุนมาก เด็กน้อยทาได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ทาได้เหมือนกัน ไม่ใช่เด็กทาได้คนเดียว อี น่าอยากแกงค่ะทุกคน นี่แค่ขอบตาดำ ระวังเข้าตาด้วยนะทุกคน เหมือนเราเป็นคนป่าเลย <laughs> กลิ่นเหม็นมากเลย นี่ดูเหม็นนะคะทุกคน แต่เราต้องอดทนเพื่อสู้ <laughs> ส่วนใครมีสิวนิดหน่อยนะคะ ทาได้ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคนะคะ เรายังไม่เสร็จนะคะ นี่ทุกคนดู